ซื้อที่ตลาดนัดไทย Laos ปลาน้ำโขงแม่กบถอดเสื้อ
แล้วก็กบถอดเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
<laughs> ว้าวแบบนี้นะครับ
ง่ายๆเลยชูรสรสดีน้ำปลา ระวังนะจ๊ะ สวยงาม แจ่วก็คือเอาไป ใส่ในน้ำมันหอมๆเจียวกระเทียมเสร็จแล้วจ้ะต้มยำกบคนเมืองบ้านเฮา
โอ้บรรยากาศหลังบ้านของยูทูบเบอร์ฝั่งอีสานเนาะครับ
สบายดี สวัสดีเจ้าวันนี้มาเยือนถึงถิ่นแดนอีสานนะเจ้า
ครับ
Beerทริป ขอมาแอวบ้านแล้วก็ลูกทุ่งนาสวยๆของหมู่เดียวกันเนี่ยเนาะเจ้า Beerทริปแม่โขงออนทัวร์นะคะ
ใช่แล้วโอ้โหต้อนรับดีมากเลยเนาะ
ต้อนรับดีมากวันนี้เราจะคือทำอาหารเหนือนะคะสู้กันเนาะสู้กันก็คือซุ่มกันกินด้วยกันนะ
ครับ ครับ ซุ้มข้าวหมูเนาะ
ซุ่มข้าวหมูด้วยกันนะ เราจะทำอาหารก่อนนะ แอบมาทำหลังบ้านนะ เดี๋ยวรอเจ้าบ้านมาชิมที่หลังดีกว่าเนาะวันนี้ลัดขั้นตอนนะคะ
<laughs> ครับนี่บรรยากาศ
มาดูบรรยากาศ อีสานบ่ได้แห้งแล้งทุกที่นะจ้า Beerทริปตรงนี้ก็จะเป็นโซนของจังหวัดนครพนมอำเภอธาตุพนมนะคะ
ครับ
แล้วก็เปิ้ลจะมี กองไฟมีนาเขียวๆอยู่หลังบ้านปลูก พืชผักสวนครัวนะ คุณแม่ปลูกไว้นะ เรามาจัดเมนูแซ่บๆหลังจากที่เราซื้ออาหารมาจากตลาดนัดไทย Laos อำเภอธาตุพนมนะ Beerทริป
ใช่แล้ว
คลิปที่ผ่านมาเราได้ถ่ายทอดให้รับชมนะ
ของเยอะมากครับ
ตลาดของเยอะถูกด้วยนะ มะเขือเทศโลละ10 บาทเงี้ย
ใช่
ผักชีมัดเท่าเนี้ย3 มัด10 บาทอย่างเงี้ย
ครับ
ถูกมะนาวโลละ30เงี้ยค่ะ เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะ ไปชมสวนครัวก่อนไหม แอลมาแอลก่อน
โอ้นี่คือ โซนแคมป์ของเราไอโซนปิกนิกของเรานะครับ
วันนี้เราจะปิกนิกแบบนี้แล้วก็มุมหลังบ้านแบบนี้เลยนะเจ้า
ใช่ โอ้บ้านผมไม่ของทัวร์ร่มรื่นนะครับ
สวยงามแล้วก็มีผักสวนครัวเล็กๆนะคุณแม่ทักทายคุณแม่ก่อน
ใช่ ไป
สบายดีสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้
ค่
ะ
คุณแม่ของแม่ของออนทัวร์
ะ
คุณแม่ไม่ของออน
ครับ
มา
ทัวร์เหรอ
จ้า
โอ้
มาจาก
มาจากไหนเนาะ
เชียงใหม่
มาเชียงใหม่ครับ
อ๋อค่ะคุณแม่แม่ของออนทัวร์
โอ้คุณแม่ใจดีมากเลย
อะไรคุณแม่น่ารักมาก
ครับก็ต้อนรับดีนะครับ
เมื่อกี้ ก็ให้คุณแม่ทำปลาแก้วนะ
ปลาแก้วหมกปลา
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
แก้วเรียบร้อยแล้ว
แต่เหลือของเราเดี๋ยวจะทำต้มยำโกะต้มยาโกะ
อ๋อ
ค่ะไม่เคยกินเลยค่ะ
ต้มยำกบสูตรใส่พริกลาบมะแขวน
อืม
มะแขวนกินได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองทางสูตรทางเหนือเนาะเดี๋ยวนกเอี้ยงจะจัดให้คุณแม่แล้วลองชิมดูนะครับ
ลองดู แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนอีกทอด
ค่ะ
อ่า
กระเทียมนะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
เดี๋ยวแต่ให้คุณแม่ทำแจ่วให้กินได้ก่อน
<laughs> ได้ค่ะได้แจ่วอีสานได้
แจ่วอีสานน่ะ กินกับปลาทอดน่ะ จัดไปเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันค่ะ
ได้เลย ครับ ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณเจ้ามาแอวบ้านเนอวันนี้นะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับโอ้โหบ้านสนุกมากบ้านแบบร่มรื่นนะครับ
ไป
นี่
เตรียม
ดูวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับมา คนเองเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ
ปลาเนื้ออ่อน
ครับ
ซื้อที่ตลาดนัดไทย Laos ปลาน้ำโขงแม่ โลละ 350ไม่ว่าแพงว่าถูก
อืม ไม่แพงค่ะ
พอแพง
ไม่แพงนะ
เพราะว่าเป็นปลาสดๆจากน้ำโขง
ปลาสด
โอ้
หากินยากนะปลาเนื้ออ่อนแบบนี้นะคะ
ครับ
โอ้ปกติเอาไปเฮ็ดอย่างกิน
เอามาทอด ทอดกรอบแล้วก็ต้มยำด้วยตากแห้งก็
อ๋อ
แซ่บๆเลย
อร่อย ได้หลายอย่างค่ะ
กบ
ครับ
อัน
แล้ว
ถอด
นี้กบ
ก็กบถอดเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสื้อ
ค่ะ
ที่นี่เอิ้นกบอะไร
กบนา
กบนา
กบนาเนาะ
นาค่ะ
อ๋อ
อันนี้เขาเอาหนังออกให้เรียบร้อยสวยๆเลยเดี๋ยวเอาต้มยำกบให้แม่กินนะคะ
ครับ
2เมนูของเฮาเล
ใช่แล้ว
ยเจ้าเดี๋ยวเตรียมของเรียบร้อยนี่คุณแม่
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับนะ
ต้มยำกบของเราก็สูตรตวัดอีกแล้วนะคะสูตรคนเมืองนะคะก็จะหมกข่าตะไคร้หอมแดงหอมขาวกับกะปิ
ครับ
หมกคั่วหอมๆเอามาตำใส่พริกลาบ
อืม
อืม
พริกลาบมะแขวนคุณแม่เคยชิมก่อน ของคนเหนือน่ะ
ไม่ ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกนะคะ
วันครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้ต้องลอง
โอ้โฮจะได้กิน
เดี๋ยวหนูให้ดม
นะ
พริกลาบก็จะมี
พริกลาบ
ครับ
กลิ่นมะแขวนไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า ดมดู
อ่ะครับแม่ลองดมดู
ดม
ครับลองจามนะแม่ <laughs> ดม
ดมดู หอมก่อน
หอม
อ่า
หอมเนาะ หอม
มะแขวนกินได้ก่อน
ได้
ได้คุณแม่ว่าได้นะ
ต้องลอง
มะแขว่น
ต้องลอง
เคยกินแต่เป็นหมากดิบๆมันหั้นนะ
มาทำอะไรกิน
เอามาตำแจ่ว ตำแจ่วกะปิ ตำมะแจ่วกะปิ แล้วก็เอามาอ่อมค่ะ
เดี๋ยวลองต้มยำกบสูตรพริกมะแขวนให้คุณแม่ได้กินครั้งแรก
อ๋อ ต้องลอง ได้เลย ครับ
เราจะต้มกบก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฝากคุณแม่ ทำแจ่วจิ้มปลานี่
ให้แม่ทำอะไรทำแจ่ว เอาแต่อันนี้บ่
หนูมีเรียบร้อยแล้วข้าวคั่วนะมีกล้วย
โอ้โห ข้าวคั่วก็ซื้อมาละครับเรียบร้อย
อ๋อ
มีนี่อันนี้ชูรส ชูรสรสดีแม่ปรุงได้เลยนี่พริกป่น
เกลือ
ครับ
เกลือก็มี แจ่วก่อนไปไม่ได้ทอดนะทำแจ่วให้น้องก่อน
<laughs> ครับ
<chuckles>
คุณแม่ก็น่ารักน่าใจดีมากๆเลยครับ
น่าฮักขนาดเจ้าแม่ใช้อะไรบ้างสูตรพริกแจ่วแม่เนี่ย
ซุปแจ่วแม่มีพริก
นี่
พริกป่น แล้วก็มี
หนูเตรียมเครื่องให้ละ
เหมือนกันเลยค่ะ
จัดไปและ
ครับ
แต่ขาด
ลุย
แต่แจ่วเจ้านี่ขาดมะกอก
โอ
มีก่อไม่ได้
้
มี
ซื้อแม่เติมได้เติม
มี เติมได้บ่ค่ะ
จ้
อ
เออ
า
๋อจัดไปคุณแม่ว่าขาดประกอบ
<laughs> บ้านเจ้าก็เรียกมะกอกบ่
มากอกน้ำ
มะกอกนา
มากอกเมืองนี่แน่
ครับ
มะกอกพื้นบ้านมะกอกนาเยอะเยอะค่ะ
ช่วงนี้เยอะเลย เดี๋ยวหนูจะต้มกบก่อนนะคะ
อ่ะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะเอากบมาต้มนะครับ
ต้มกบก่อน
โอ้ชอบบรรยากาศสวนหลังบ้านมากเลยคุณแม่ร่มรื่นเหลือเกิน
แมน ลมรื่นลมรื่น
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็เริ่มปลูกข้าวเนาะนะ
ปลูกข้าวหน้านี้น้ำเยอะเนาะ
นาข้าวเขียวละ ครับ
นะน้ำฮักก่อของ
นะคะ
ต้มน้ำก็ใส่ข่าเข้าไปครับ
เราจะ ทุบหัวสีไข่ก่อน
หัวสีไข่หรือตะไคร้เนาะ ฝั่ง ทางฝั่งอีสานกับฝั่ง Laos จะเรียกคล้ายๆกันเนาะหัวสีไข่
หัวสีไข่ก่อนแม่ จักไข่
ไข่หัวกินไข่
ที่เหนือว่าจักไข่
ครับตะไคร้หรือตะไคร้
บ้านก้อยเอิ้นหัวกินไข่นี่เป็นกอๆเข้าไปเลือกให้เบิ่งก็ได้
หัวกินไข่ ของเขาจักไข่
ครับ
มีหมดจริงไม่ต้องซื้อ
ครับ
แม่ว่าบีเบิร์ด
มี มีหมดทุกอย่าง
เจ้า
<laughs>
เราก็มีหมด
เราก็ซื้อมาหมดเลย
นี่ใส่เกลือเม็ดเข้าไป
ใส่เกลือ นะ ใส่กะปิหน่อยกะปิกินได้ก็คะ
ได้
เดี๋ยวลองสูตรทางเหนือ
สบายสบาย
เอามาอีก
นะแม่เนาะ
เอามาอีก
ครับ
นี่น้ำซุปต้องใส่ประมาณนี้
ทุกอย่างกินได้หมด
ครับ
ต้มกบก่อนนะ เรียบร้อยแล้วค่ะฝั่งเอี้ยงรอกบสุกก็ฉีกฉีก
คุณแม่ก็จะมา
อะไรเอาคุณแม่มาทำอาหารด้วย
ทำอะไรนะแจ่วเหรอ
ทำแจ่วค่ะ
ทำแจ่วนะคุณแม่ใส่อะไรเข้าไปครับเนี่ยครับ
ทำแจ่วด้วยแล้วก็
ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียม
อันนี้ทุบใส่ทอดกระเทียมก่อน
โอ้ดูฝีมือการตำ
ไอ้
ได้ก่อนแม่
ครับ
ทุบกระเทียมจะเอาไปคลุกใส่ปลานะ
ถนัดไหม แน่
จะไปเอือบปลาค่ะไปเอือบปลาไม่บอก
อ๋อ
เอื้อคือโรยบนปลา
เออ ค่ะ เอือบปลาเลยบน
<laughs> เอาภาษาอีสานเลยเนอะ
ภาษาอีสานนี่เอือบปลาค่ะ
<laughs> เอื้อปลา
เอือบปลาค่ะ
โอ้ภาษาอีสานน่ารักเนาะครับ
ได้ไหมตำอย่างนี้
จ้าหยาบหยาบ
เอาสูตรคุณแม่แล้วครับ
<laughs>
ทำหยาบหยาบทำหยาบหยาบ
โอ้กบถอดเสื้อจากตลาดเนาะครับ
จ้า
โอ้ใส่เข้าไป
สวยๆเลย หมดเลยมีหลายคน ต้มแล้วเข้ามาฉีกทีหลังเนาะ
ครับ ใส่เข้าไป แม่ใส่ หอมแดงเข้าไปแล้วเนาะครับ
ค่ะใส่หอมแดงแล้ว
กระเทียมหอมแดงทุบๆตำๆ
ตำแรกแล้วจึงเอาต้นหอมเอาผักชีนะผักหอมผักชีนะ
ครับ
มาใส่
แม่ใส่ผักชีเข้าไปนะครับ
อันนี้ไปกินกับข้าวเนาะกับน้ำจิ้มก็ได้เนาะ
จ้า
จิ้มปลาทอดก็ได้เนาะ
จิ้มปลาทอด
ว้าว
โอ้กลิ่นมาละหอม
หอมเลยค่ะ
ก็ใส่พริกป่นเข้าไปนะครับ คุณแม่บอกว่าถ้าจะให้ดีต้องมีแมงดาหนึ่งตัวกำลังดีเนาะ
แมงดา
ค่ะ
ครับโอ้เสียดายลูกนี้ซื้อมานะครับไม่รู้ครับ
ไม่ได้ซื้อมา
เอาสูตรนี้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอ้ข้าวคั่วหอมมากดู ข้าวคั่วก็10 บาท ขาดบ่ได้นะเนาะเมนูอีสานนี่ต้องมีข้าวคั่วติดบ้านนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ทางฝั่งอีสานนี่ลมจะพัดตลอดเลยนะครับ
แล้วยิ่งติดทุ่งนาโล่งๆแบบนี้นะ เย็นๆเลย
ที่ขาดไม่ได้คือมะกอกนะครับ
ใส่มะกอกค่ะ
ใส่เข้าไป น้ำลายไหลเลย ครับ
อยู่บ้านเฮาก็เอามาใส่พริกหนุ่ม เป็นน้ำพริกมะกอก ของแม่ก็จะเป็นแจ่วมะกอก
เจียวมะกอก <laughs> ใส่น้ำปลา
<laughs>
เจ้า
ครับ เพิ่มน้ำปลาเข้าไป
จัดเลยค่ะ
แซ่บแน่นอนคุณแม่ทำ
ใส่ผงนัวผง
แม่ท
ผ
นัวจักนิดนึงเนาะ
ำนิดนึงเอาตามแม่
งนัวนิดนึงครับ
จ้า
เลยเยอะๆก็ได้แต่หลายแซ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
หลายแซ่บหลายใส่
บหลาย
<laughs> เอา
น้อยแซ่บน้อย
ครับเอาตามคุณแม่เลยครับนะ แล้วก็บดเข้าไป
อืม
อือหือหน้าตาน้ำจิ้มแจ่วของคุณ
แซ่บบอ
เปรี้ยว
แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ว้าว
ว้าวแบบนี้นะครับ
น่ากิน
ค่ะ
ครับ
โอ้โหฝั่งนี้ก็บดแล้วนะ
เอาฟองออกก่อนเนาะ
ฟองออกก่อน ต้มจน สุกอ่ะ
มาบ้านเจ้าบ้านก็ต้องมาทักทายกันหน่อยโอ้โหแม่โขงออนทัวร์สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้หนุ่มบ่าวสาวเชียงใหม่
สบายดี
ครับ
บุกถึงบ้านแม่โขงออนทัวร์เลยบ่ครับมื้อนี้เห็นนะ
ใช
ไปจ้า
่ คลิปที่แล้วเราก็เจอกันที่ตลาดโดยบังเอิญนะครับเนาะคลิปนี้ขออนุญาต
ครับตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับ
ครับขออนุญาตมาบุกบ้านแม่โขงออนทัวร์เลยนะครับ
ครับ ได้ยังมากินได้ครับมื้อนี้เห็นนะ
นี่
นี่ก็
เฮ็ดปลาให้กิน
นี่เลย
ว้าว
ปลาน้ำโขง
ปลาเนื้ออ่อนน้ำโขง
<laughs> ใช่
สดๆเลยจ้ะ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีกบ
กบ
มีกบอบโอ
อบนะครับ ใช่
ต้มมาอยู่ต้มมาอยู่
กบถ้อดเสื้อเนาะ
มาอีสานตอนบนมาตามกินกบกับปลาน้ำโขงนี่บ่ครับ
<laughs>
ว้าว วันนี้แม่บ้านจะทำอะไรให้กินครับ
คนนี้มีอะไรเอ่ย
ทอดกระเทียมจ้า
ข้าวกระเทียมพริกไทยหรือเปล่า
ทอดกระเทียมพริกไทยกับ
ครับ
ต้มยำโกะ
ต้มยำกบสองเมนูเนาะครับ
ต้มยำกบอ๋อ
ต้มยำโกะสูตรเมืองเหนือเจ้า
ส่วนคุณแม่
สูตรเมืองเหนือหมดเลยใช่ไหมครับ
ใส่พริกลาบ ลองซีมเบิง
อ๋อ ต้องลองดูครับ
เคยกินไหมพริกลาบมะแขวน
บ่เคยเลย
เคยอยู่กะลาบเหนือ
บ่เคยเลยคันว่ากินแล้วติดใจสิตามไปกินฮอดเชียงใหม่ได้บ่นี่เด้อ
จัดไปจ้า
จัดไปเนาะครับ
โอเคเลยครับ
เดี๋ยวหมักปลา
ต้องซิมเสร็จแล้วฝีมือสูตรสาวเหนือเชียงใหม่ครับพี่น้องเมนูปลาน้ำโขงครับ
ครับ
สาวเรือน้อย
<laughs> ครับ
ครับผม
ของเล่นใหม่คุณแย่ง
ทำซีฟู้ด
โอ้โหปั่นแบบละเอียดเลย
<laughs> โห จ้า
กระเทียมกับพริกเนาะ
รากผักชีจ้า
รากผักชี
เดี๋ยวจะเอาพริกเข้าไปใส่นะจ๊ะ
หอมเลยครับ ของเล่นใหม่เนาะ
ของเล่นใหม่
คล่องแคล่วเลย
ทุ่นแรงหน่อย
ครับ อ๋อหมักปลานะครับ
หมักปลาจ้านี่สูตรง่ายๆเลยชูรสรสดีน้ำปลา
มักสาวเหนือบ่ได้บ
สิ บอ่ ได้จ้าเดี๋ยวกลัวมันเค็ม
<laughs>
ชูรสรสดี ซีอิ๊วขาว จบ ก็มาอร่อยตรงนี้นี่แหละหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วไปทอด
แซ่บย้อนมือเจ้าหั่นล่ะ
แม่มือเจ้าล้างแล้วเด้อ
ถ้าเค็มนี่คือรู้เลยเนาะ
เนื้อปลาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงหลายหวานแซ่บอยู่แล้วจะฝึกพูดภาษาอีสานเนี่ยสอนค่อยดอยเด้อ
<laughs>
สดจริงๆเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อนนี่เป็นปลาที่อร่อยนะครับ
อร่อยมากวันนี้ได้ไซส์กำลังดีนะพี่เบียร์ไซส์ประมาณหนึ่ง
ทอดกรอบนี้เด็ดมาก ครับ
มือซื้อมา1 กิโลได้กี่ตัว1 2 3 4 9ตัวนะเบทิพย์
อือหือ
แต่ตัวแบบกำลังดีเนื้อกำลังใสๆเลย
ครับ
ของแท้ต้องปลาน้ำโขงตาใสๆแบบนี้จ้า หมักไว้สักแป๊บเราไปทอดกรอบๆเนาะ ซีฟู้ด
ครับ
ง่ายๆ แซ่บๆเลยนะจ๊ะใส่ผงนัวหลายๆผงนัวน้ำตาล จะหวานหน่อยนะคนเหนือ
ปลาเข้าไป
น้ำปลา มะนาวมะนาว แค่นี้แหละจ้ะ
เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ
จบ ซอยผักชีใส่ มะนาวเนี่ยโล30อ่ะ
ของไม่แพงนะวัตถุดิบต่างๆ
ถูก ตลาดนัดไทย Laos โอ้ แซ่บๆเอาแล้วนะจ๊ะ
ปลาเนื้ออ่อน ครับ โอ้
รอบนี้เราไม่ใส่แป้งนะ
ครับ
เราทอดแบบนี้เลย
โอ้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 
ระวังนะจ๊ะ ปลามันแซ่บอยู่แล้ว
มันกระเด็นครับ
เราไม่ใส่แค่แป้งเลยนะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบ
โดนไหม
โอ้กระเด็น
ว้าวได้ก่อน
มี
ครับ
กระเทียมมีหัวขิงไข่
มก
ครับ
แล้วก็หอมแดง
มก
หมก
หมกเสร็จเรียบร้อยเนาะ
จ้ะแล้วก็ใส่พริกลาบ
ค่ะ
ใส่พริกลาบเข้าไป
จ้ะแม่ระวัง
โอ้อันนี้เป็นเมนูกบนะครับ ต้มยำกบ
มะแขวนสูตรมะแขวน
ครับก็ตำ ขาดไม่ได้ครับกะปิหมกเข้าไป
สูตรคนเมืองคือมัน
กะปิมันเนาะครับ ลองนะครับ ต้มยำกบสูตรเหนือทำให้คนอีสานกินนะครับ
เจ้า
หอม
ผสมเข้าไปเจ้า
ยำกบเนาะ
แล้วเราจะไปจ่าวจ่าวก็คือเอาไป ใส่ในน้ำมันหอมๆเจียวกระเทียมแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เขาฮ้องว่าจ่าวคนเมือง นี่ นี่ข้นๆข้นๆขาอุ้ยขาอุ้ย หอมๆ มาแล้วมาแล้วได้ละจ้า
โอ้
เราจะกลับแบบนี้เลยมันมาเป็นแพ กระทะมันก็จะพอดีกับตัวปลาโอ้ สวยงาม ใส่รสดีนิดนึงจ้าน้ำปลานิดนึง ชูรสนิดนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่โอเค เรียบร้อยเจ้าเดี๋ยวรอจ่าวเนาะ คือลงไปน้ำมันร้อนๆกับกระเทียมเจียวจบโรยหน้าผักชี ต้นหอม ผักแพรวจ้า ได้แล้วจ้า
เรียบร้อย
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมเหลืออีก5ตัวนะขอทอดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวทอดให้หมดเลยเนาะ
เจ้า
ครับ อ่ะเจ้าน้ำมัน
เจ้านะจ๊ะคนเหนือของเจ้า
ต้มยำกบเนาะ
ใครบะเจ้าก็ได้แต่เฮามักแบบนี้ มันแซ่บเนาะ Beerทริปเนาะ ว้าว แจ่วแจ่ว เสร็จแล้วจ้า โรยผัก แคลต้นหอมผักชีจบ เสร็จแล้วจ้าต้มยำกบคนเมืองบ้านเฮา น้ำขลุกขลิกน้ำขลุกขลิก
เรียบร้อยหน้าตาเมนูของเรานะครับ
มาแล้วจ้าเนื้ออ่อนตัวกำลังดีทอดกรอบๆกินกับ
โรยด้วยกระเทียมเจียว
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็แจ่วคุณแม่โต้ยาโกะ
แจ่วคุณแม่
ต้มยำกบ
ต้มยำกบสูตรเมืองเหนือครัวคุณเอียงแล้วก็นี่ฝั่งคุณแม่ของแม่โขงออนทัวร์นั่นก็คือ
แกงเห็ดอะไรนะคะไอ้บดเห็ดบด
อ่อมเขียดตะแอก
อ่อนตัวเอก
เขียด <laughs> เขียดอะไรเขียดตะแอกเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะเขียด
<laughs> ครับ
แม่โขงว่าเป็นเขียด
ทราย เขียดทราย
ทำให้เราเลยนะ
กินแล้วมีเงินมีทองมีคำคือสื่อมันนะเขียดขาคำมันนะ
เขียดขาคำ
อ๋อครับอ่ะนี่
อันนี้เว้าไฮซื่อเด้อ
กินแล้ว
เว้าไฮซื่อเด้อนี่
อ่ะก็มากินด้วยกันนะครับนี่
กินแล้วมีเงิน มีทองว่าซั่นกิน
เมนูของเรา
จ้ากินด้วยกัน
เขียดขาคำ
มาแล้วนี่ต้มยำ
ว้าว
นะครับ
แจ่ว นี่ต้องคู่กับข้าวเหนียวนะเนี่ย
ครับ
ว้าวข้าวเหนียวก็มีกระติบน่ารักมาก
ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวก็มี
ชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนชอบแบบของคอนโทรลหรือ
ชอบแบบไหน
แบบ
อันนี้
ว่าแบบมันเอาไหนดี
ชอบแม่โขงออนทัวร์
เอานี้ดีกว่าเล็ก
โอ้ครับครับโอ้โหได้เลย
<laughs>
ๆร้อน
ครับได้เลย
ครับ
โอ้มาชิมค่ะเรา
ครับ
อ่ะกินด้วยกันนะครับมา
จะชิมแจ่วคุณแม่นี่
ค่ะแจ่วยายบัวลภาจ้ะ
แจ่วยายวรภา
ครับ
เขาเรียกว่าเจียวอย่างก็
โอ้
แจ่วมะกอกค่ะ
เจียวมะกอก
ค่ะแจ่ว
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ
อ๋อ
มะกอกแจ่ว
ครับ
ขอจิ้มแจ่วคุณแม่
มะกอก
กินกับปลาทอดแซ่บ
ก่อนแล้วกัน
ลุยไหมของ
อ่ะแม่โขงครับ
ครับ ตัวนี้ครับเด็ดๆเลยครับ
เขียด
ให้ Beerทริปครับ นี
อ๋อได้
่ ครับ
อืม เขียดขาคำหมอกินแล้วมีเงินมีคำ
มีเงินมีคำ
ครับอืม
จิ้มเขียดคุณแม่
ปลาทอด
ยิ้มเขียด
กินแล้วนะมีเงินมีคำแล้วก็โดดไปโดดมาอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะ
อ๋อนะ
อยากจะไปหาเงินบ่
แม่นแล้ว
ปลาแซ่บมากแม่
ปลาแซ่บ
อืม
ไม่ใช่อยากให้แม่ชิมต้มยำกบหน่อย
ปลาแซ่บอืม ครับ
อืม
รินน้ำซุปดู
ครับ
นี่ น่องก็มี
โอ
ค่ะอุ้ย้
ต้มยำกบต้มยำกบ ลองชิมดูครับ
กบ
ปลาเป็นตัวเลย
กินรสชาติต้มน้ำซุปมันแซ่บอ่ะนี่ค่ะอุ้ยนี่
ครับ ขาอ้วนดีป่ะขาอ้วน
แซ่บ
อ่ะครับเว้ยครับเว้ยอะไรครับ
นี่ปลาพี่น้องนี่
เป็นไงบ้าง
ครับเด็ดๆเลยครับ
แต่ว่าแม่ แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลี
มันจะรสชาติแบบไหน หอมมาเลย
หอม
หอมหอมมันแควนเนาะ
ออกเผ็ดๆฮ้อนๆหน่อยหนึ่งเนาะ
หอม
ครับ
เผ็ดร้อน
มาเนื้อ
เผ็ดร้อน
เครื่องเทศเผ็ดร้อน
อ่อนทอดกรอบ
อืม
โอโท
แ
เราก็ติดใจ
เด็ดมากสุดๆ
ม่โขง
<laughs>
เลย
แม่โขงคุณแม่ครับกินปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบครับอร่อย
ครับ
ฟิน
ว้
แซ่บคนตัว
มากเลย
าว
ไปเลยคนตัว
อร่อยมากเลยอ่ะ
คนละตัวแซ่บกินทั้งก้างไม่ได้ทั้งกลางๆแข็งอยู่แซ่บเนาะ
อืม
อืมแซ่บ
น้ำจิ้มแจ่ว
อร่อยนะครับคุณแม่ครับ
แซ่บหลายค่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
สงสัยต้องหิ้วปลาจากนครพนม
จัดไป
ไปทำกินที่เชียงใหม่แล้วรอบหน้านะ
ได้เลย
รอบหน้าทำลาบปลาคนเมืองให้กิน
ครับ
ครับ
อืม
ลาบปลามีหลายสูตร
แซ่บหลาย
ครับ
คนเหนือก็มี
โอ้ เดี๋ยวก็กินกันเรื่อยๆเนาะ
จ๋าขอบคุณ
ครับ
ก็ต้อง
มาก
ขอบคุณแม่ของออนทัวร์แล้วก็คุณ
ครับ
ต้อนรับดี
แม่นะครับที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ให้มาบุกที่บ้านมาทำอาหารแล้วก็ได้ชมบรรยากาศ
ครับ จะนอนค้างคืนก็ได้นะนอนค้างคืน
นะ
นอนตรงนี้
ได้นอนค้างคืนเลยได้เลย
ได้เลยเนาะ
<laughs> ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเชิญไปแอวเจียงใหม่เจ้า
ครับ ก็กินกันต่อนะครับ
ครับ
แซ่บหลายเด้อแซ่บ
ครับ
เด็ดๆเลยครับ
คักครับ